สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับพบกับพี่นา The Hero นะครับ คลิปนี้นะเราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของ pre-order ที่น่าโดนนะครับ ก็ไม่ได้มาอัปเดตกันนานแล้วนะนะครับ อันนี้จะยังไม่ใช่ของ pre-order นะ น่าจะเป็น งานที่กำลังจะออกมานะครับ เป็นตัวต่อไปของค่าย Moter nuclear นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ลงคลิปไปว่า ตัวต่อไปที่จะออกมาของค่าย Moter nuclear เนี่ยจะเป็นตัวนาจานะครับซึ่งก็มีร้านนะครับที่เปิด pre-order ไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ด้วยเหตุผลคนใดก็ไม่รู้นะครับด้วยปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ นาจาเนี่ยน่าจะยังพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้มี ตัวอื่นนะตัวอื่นของค่าย Moter nuclear เนี่ย ที่กำลังจะออกมาเป็นตัวที่สี่นะครับของลาย เอ็ม เอ็น พี นะของลายที่เป็นพราโมประกอบนะครับผม อ่ะวันนี้ก็จะมีข้อมูลของตัวนี้นะมาอัปเดตนะครับ ซึ่งงานของค่าย Moter nuclear นะครับตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเป็นงานจีนที่เป็นค่ายลิขสิทธิ์ที่แบบโอ้โหงานสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับนะครับของ นักเล่นพลาโมนะนักต่อกันพลาอะไรแบบนี้นะครับที่ ยอมรับว่างานของค่ายนี้เนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับ ตอนนี้นะ ช่วงนี้ก็เบื่อกันพลานะครับผมก็มีต่อหลายตัวนะครับไม่ว่าเป็นกูเรนตัวนี้นะครับซึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ต่อนะนะครับก็ อยู่ในคิวที่กำลังจะมาประกอบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่เพิ่งแกะกล่องสองแผงไปตัวนี้คือกล่องใหญ่บักเอกเลยนะใหญ่มากๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัวกลานโซดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ เพิ่งจะได้แกะดูนะในกล่องว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยว จะมารีวิวกันอีกทีก็แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดพวก คลิปที่จะมารีวิวกันในอนาคตนะอันนี้ก็ ตัวนี้ก็เพิ่งรีวิวไปนะครับไดเซนก้านะครับผม อ่ะวันนี้มาพูดถึงงานของค่าย Moter nuclear กันบ้างดีกว่านะครับงานที่กำลังจะออกมาล่าสุดนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มเบื่อๆกันนะครับสำหรับงานของค่าย Moter nuclear ว่า ดีไซน์ต่างๆนะครับของตัวหุ่นมันก็จะเป็นแหลมคมต่างๆเหมือนแบบก๊อปกันมาย้อมกันมาอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยข้างๆผมเนี่ย ก็เป็นตัว ศูนย์หนึ่ง MNP-XH ศูนย์หนึ่ง นะครับไปฉีนั่นเองตัวนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ต่อเหมือนกันนะ อ่ะพูดถึงงานตัวที่กำลังจะออกมาตัวต่อไปดีกว่านะครับ งาน Moter nuclear ออกมาแล้วสามตัวนะครับผมออกมาสามตัวก็คือตัวศูนย์สาม ศูนย์สาม ตัวเอ้าปิ่งนะครับตัวมังกรฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวศูนย์สอง ศูนย์สอง ก็เป็นตัวชาวเรนนะครับตัวโจหยินนะครับผมแล้วก็ ตัวศูนย์หนึ่งล่าสุดที่ออกมาก็คือตัวไปฉีนะครับ ตอนนี้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมี รูปลักษณ์ที่แบบคล้ายกันแหลมๆคมๆอีกแล้วนะครับนี่ งานตัวนี้นะครับก็ มีหุ่นเบ้เหมือนกันนะนะครับผมสำหรับงานของค่าย Moter nuclear เขาก็มี story อะไรของเขาแบบแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหุ่นที่จะพูดถึงวันนี้นะครับก็คือ MNP-XH ศูนย์ หก Weiyuan นั่นเองนะครับผมสำหรับหุ่นเหวยหยวนเนี่ยก็ในเรื่องเขาจะเรียกว่าเป็นหุ่น Strike Weiyuan นะครับเจ้าตัวหุ่นเหวยหยวนเนี่ยเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวหุ่นเหวยหยวนกันสักหน่อยนะครับ จากที่ผมได้ไปอ่านมังงะของเขานะครับเจ้าตัวหุ่นเหวยหยวนเนี่ยจะเป็นหุ่นที่ เป็นคลาสของนักเรียนนะนักเรียนที่เป็นสถาบันฝึกนะครับควบคุม หุ่นพวกนี้นะครับเป็นหุ่นวิญญาณพวกนี้นะครับตัวเหวยหยวนเนี่ยก็จะเป็นหุ่นที่เรียกว่าหุ่นเบ๊หุ่นผลิตจำนวนมากนะครับของสถาบันนี้นะครับซึ่งเอาไว้ให้นักเรียนฝึกนะครับซึ่งตัวหุ่นเหวยหยวนตัวนี้ MNP-XH ศูนย์ หก เนี่ยจะเป็นหุ่นของคลาสที่นักเรียนใช้มาประลองกันนะครับผมแล้วก็ยังจะมีหุ่นที่เป็นระดับอาจารย์นะจะเป็นหุ่นตัว สีเงินนะครับผมแล้วก็สีทองนะครับ ลักษณะหุ่นของตัวเหวยหยวนนี่ก็จะคล้ายๆกันนะ ตัวสีเงินก็แล้วก็สีทองเนี่ยจะเป็นตัว MNP-XH ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วแล้วก็ เอ็กซ์ เอส ศูนย์ แปด นะครับผมตัวที่จะออกมาก่อนก็คือตัว เอ็กซ์ เอส ศูนย์ หก นะครับผมซึ่งจะมี สีสันประมาณว่าจะเป็นสีเขียวเหมือนเหมือนชุดทหารนะเหมือนชุดแบบทหารเกณฑ์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตัว ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด จะเป็นสีทองนะครับจะเป็นหุ่นของระดับอาจารย์ระดับผอ.อะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็จะแตกต่างกันที่ detail นิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธนะครับที่ต่างกัน นะครับผมทีนี้ก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะซ้ำแล้วนะครับผมเพราะว่า เจ้าตัวหุ่นตัวนี้นะครับ เป็นหุ่นที่แบบ หุ่นเบ๊นะหุ่นเบ๊ก็ลักษณะก็ คล้ายๆจิมอะไรแบบนี้นะครับจิมของกันดั้มนะเป็นหุ่นที่ผลิตจำนวนมากนะครับผมแล้วก็ backpack อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้อลังการมากนะครับทำให้เวลาไปตั้งไปโชว์อะไรแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้กินพื้นที่เหมือนเจ้าตัวสามตัวแรกที่ออกมานะครับ เจ้าตัว MNP-XH ศูนย์ หก ตัวนี้นะครับเหวยหยวน Student Type นะครับหรือเป็นหุ่น Strike เหวยหยวนที่เป็นเวอร์ชันของนักเรียนนะครับก็จะเปิดตัวนะครับของค่าย Moter nuclear ตัวนี้นะครับก็ประมาณวันที่สิบห้านี้นะครับที่กำลังจะเปิดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ มีราคาที่คาดว่าจะไม่ถึงพัน นะเรียกได้ว่าคือต้องเอาต้องเอาเท่านั้นนะครับใครที่เป็นแฟนงานของค่ายนี้นะครับผมแล้วก็เก็บมาแล้วสามตัวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นข้อแตกต่างนะจาก จากหุ่นที่ออกมาสามตัวแรกที่แบบว่ามีปีกมีอะไรอลังการมากๆผมแล้วก็ราคานี่ค่อนข้างที่จะ หลักพันปลายๆหลักพันกลางๆหลักพันปลายๆนะครับแล้วก็ได้งานที่แบบ กินพื้นที่มากๆนะครับแต่หุ่นตัวนี้นะครับไม่ได้มีแพ็คอะไรมากนะครับเป็นหุ่นที่รูปร่างที่เพียวๆนะครับอาวุธก็ไม่ได้เยอะมากนะครับทำให้ นะเป็นหุ่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวหุ่นตัวนี้กันสักหน่อยนะครับว่าตัวหุ่นตัวนี้คาดว่านะจะได้อะไรมาบ้างนะครับหุ่นตัวนี้ก็คือ MNP-XH ศูนย์ หก นะครับผม Weiyuan Student Type นั่นเองนะครับก็คือหุ่น Strike Weiyuan เวอร์ชันนักเรียนนั่นเองนะครับจะเปิดตัววันที่สิบห้านะแล้วก็ มีราคาอยู่ที่ประมาณ กลางๆนะแปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทนะครับ รูปแบบของตัวหุ่นก็จะมีสีเขียวโทนสีเขียวโทนสีขาวนะครับที่แซมออกมานะจะมีแบบหน้าปีศาจอยู่ที่ตรงบริเวณท้องนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยจะดูเหมือนชุดทหารเกณฑ์นะชุดทหารใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมจะมีดาบที่เป็นลักษณะเหมือนกระบี่นะครับผมแล้วก็อาวุธอีกอย่างนึงนะครับก็จะเป็นตัวโล่นะโล่กลมๆนะครับก็ด้านหน้าของโล่ก็จะเป็น หน้าตาของปีศาจอะไรแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นดีไซน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับประมาณนี้สวยจริงๆนะครับก็จะมีอาวุธที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็คือตัวหน้าไม้นะหน้าไม้ที่เป็น ใช้ยิงศรยิงคันศรอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวกระบี่เนาะอ่ะรูปแบบถือว่าสวยงามนะครับผมแล้วก็ แปลกหูแปลกตาไปจากตัว แม่ทัพดาราที่เคยออกมาก่อนหน้านี้พวกไปชี้พวกเอ้าปิ่งอะไรแบบนี้นะครับสำหรับหุ่น Strike Weiyuan อ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับ Strike Weiyuan กันสักหน่อยนะครับหุ่น Strike Weiyuan นะครับก็จะอยู่ใน มังงะผมเรียกมังงะแล้วกันเนาะนะครับจะเป็นซีรีส์ของจีนอะไรแบบนี้นะครับใครที่อยากจะไปสนใจอ่านนะครับลองดูว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับของหุ่น ซีรีส์นี้นะครับก็ลองไปสแกนอ่านก็ได้นะสแกนอ่านที่ กล่องของพวก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี comic ให้อ่านอยู่ นะครับผมหุ่น Weiyuan เนี่ยจะเป็นหุ่นที่อยู่ในสถาบันวิญญาณอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับเขาก็จะใช้ฝึกนะครับฝึกนักเรียนในการควบคุมหุ่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พระเอกของเรื่องเนี่ย ชื่อว่าซ่งหยุนเซียงนะครับซ่งหยุนเซียงเนี่ยก็จะ เคยเรียนอยู่ที่สถาบันนี้นะครับแล้วก็ ด้วยเหตุการณ์ของเรื่องราวเนี่ยตอนต้นเรื่องนะมันจะเปิดตัวมา ช่วงที่ซ่งหยุนเซียงเนี่ยเขาแก่แล้วนะครับผมแล้วก็เขาได้ควบคุมพวกแม่ทัพวิญญาณดวงดาวเนี่ยต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะแล้วยังไงก็ไม่รู้นะครับทำให้เขาย้อนอดีตกลับไปนะครับตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปเรียนนะใน สถาบันวิญญาณแห่งนี้นะครับพวกหุ่นพวกนี้นะครับเขาก็สามารถบังคับได้นะ หุ่นพวกนี้นะครับหุ่นพวกเหวยหยวนต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกนักเรียนนะครับที่บังคับได้แล้วก็พวกครูนะครับพวกอาจารย์ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับใช้เพื่อปกป้องเมืองปกป้องอะไรจากพวกปีศาจนะปีศาจในเรื่องนะก็จะมีบอกนะครับถ้าใครสนใจที่จะอยากรู้เรื่องราวนะครับของ หุ่นของค่าย Moter nuclear นะว่าเป็นเนื้อเรื่องยังไงที่ไปที่มายังไงก็ลองไปสแกนอ่านดูได้นะครับ ชื่อเรื่องก็คือตำนานแม่ทัพดารานะชื่อภาษาไทยนะครับผมก็ เนื้อเรื่องที่อ่านดูแรกๆก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับพระเอกก็สามารถควบคุมหุ่นได้หลายตัวเลย นะความสามารถพิเศษของพระเอกก็คือสามารถก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้วิญญาณแม่ทัพดารานะครับแม่ทัพดวงดาวต่างๆนะครับ มันก็จะมีหุ่นที่เป็นเทพระดับเทพระดับขั้นสูงที่สูงกว่าพวกเหวยหยวนพวกนี้ก็คือพวก อานาจาไปชีเอ้าปิงลิโป้อะไรพวกนี้นะครับจะเป็นวิญญาณระดับสูงนะวิญญาณเทพระดับสูงซึ่งพระเอกสามารถควบคุมได้หมดเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือ MNP-XH ศูนย์ หก นะครับอ่าเหวยหยวน Student Type นะครับก็ ตัวต่อไปที่จะออกมาเนี่ยถ้ามันไม่ใช่นาจานะผมก็ว่าน่าจะออกตัว ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ที่เป็นเหวยหยวนเอ่อเวอร์ชั่นของครูอาจารย์ของผอ.ที่เขาใช้ขับกันนะครับผมน่าจะออกตามๆกันมานะแล้วก็เปิดตัววันที่สิบห้านี้แต่ว่าจะเปิดพรีเมื่อไหร่ก็ น่าจะเร็วๆนี้น่าจะเร็วๆนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็หุ่นนี่น่าจะได้โครงเหล็กนะ นะอย่าลืมนะว่า Moter nuclear นะครับเป็นงานที่เป็นโครงเหล็กนะครับโครงในที่เป็นเหล็กแล้วก็เรามาประกอบด้านนอกเอาเองเนี่ยอย่าลืมนะบอกให้นะตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะพี่นาก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะเตรียมตัวไว้นะครับว่าจะไปพรีร้านไหนกับ เจ้าสไตร์เหวยหยวนตัวนี้นะครับก็เล็งๆไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีร้านค้าประจำอยู่ก็ลองติดต่อกันดูนะครับยังไงก็นะอย่าลืมมาดูอันนี้ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าไดเซนก้านะครับก็อย่าลืมมาดูด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ ตัวต่อไปน่าจะเป็นการโซดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ รอจ่อกันอยู่เพียบนะครับกูเรนนะกูเรนนี่ก็ยังไม่ทันได้ต่อนะครับ อันนี้เขาบอกหายากนะหายากอืม ค่อยมาดูก็แล้วกันนะครับ มีอะไรอีกที่ จออยู่อีก อันนี้ก็กล่าวว่าจะต่อเหมือนกันนะครับกันดั้มเลกิลิส นะเป็นกันดั้มจากซีรีส์อะไรสักอย่างนะเหมือนกันดั้มผีปอบผมว่ากันดั้มกระหังนะครับเนี่ยมันสามารถใช้โหมดอันนี้ได้นะเนี่ย ที่เป็นโหมดค้างคาวโหมดแบทแมนเนี่ย นะครับ อ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับหุ่นตัวต่อไปที่จะมาออกนะครับของค่าย Moter nuclear นะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ